สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ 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 โย่นี่ ตามธีมวันนี้สีแดง นี่ยังไม่พอเรายังมีของดีอีกอย่างหนึ่งนี่ เราไม่ได้เปลี่ยนแค่เสื้อตัวจริงนะฮะ แต่ว่าเราเปลี่ยน แต่แดน <laughs> ตัวมังเขียวเราก็เสื้อแดงยังไงล่ะ ว้าว <laughs> ตามเทศกาลนะ เสื้อแดงก็ต้องเสื้อแดงให้เหมือนกันนะ มันจะได้แบบเป็นตัวละครเดียวกัน อ่ะ ว้า ว้าจะมาร่วมสนุกกันไหมกับทุกคนนะฮะ ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันวันนี้ ทุกคนพร้อมไหมฮะ ผมจะงัดกิจกรรมออกมาโชว์ละ ทุ่ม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  ทุ่ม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 ตะเดน วันนี้ อ้าวไม่พร้อมเหรอโอเคเอาเก็บไปก่อน แฮม ตะเดนนี่ วันนี้เรามี อั่งเปามาแจกโอ้โหย ผมได้ทำการคิด มาตั้งแต่ช่วงบ่าย <laughs> นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่า เอ๊ะ วันนี้จะทำอะไรดีวะ โอเค เป็นวันตรุษจีนก็ต้องอั่งเปายังไงล่ะโอ้ย สามสองหนึ่งอะปูยหมดเวลาแล้ว <laughs> แต่เดน คุณมูกิวาเลโซครับยินดีด้วยนะครับ แสดงตัวหน่อยเร็วแสดงตัวหน่อย พิมพ์พิมพ์ในแชทมา เขาเป็นคนต่างชาตินะครับคนนี้ อ๋อ โอเค Hi Mister Mugiwara you have been a winner for this Ang Pao Prize Lucky bro yeah you yeah, you you won it okay thank you heaps man but can you spin again okay it's up to you okay thank you for being my first winner นะครับ I really appreciate you joining in but I will again yeah Yay Irish coffee please ยินดีด้วยครับ แสดงตัวหน่อย แสดงตัว เฮ้ย ในนี้ ในนี้มีอะไร ในนี้มีอะไรเหรอ อยากรู้ไหมล่ะ มี ฮะ อะไรมันร่วงออกมา โอ้ เดี๋ยว แสงมันจ้าซะเหลือเกิน แต่ได้ ในวันนี้นะฮะในฐานะที่ผมก็ เป็น ช่องวาดรูปเนาะก็อยากจะใช้โอกาสในวันนี้นะฮะ ในการที่ให้คุณ ได้สุ่ม หัวข้อแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับคุณ request มาได้เลยว่าคุณอยากให้ผมวาดอะไรในในหัวข้อนี้ก็คือตัวนุ่ม ตัวนุ่มคุณอยากให้ผมวาดอะไรคุณแจ้งผมมาได้เลยนะฮะ เออ แต่แด คุณเทนลันดาคุณเทนลันดา realistic แต่เดนเทอร์เบอริสนะเบอริสครับ ยินดีด้วยนะฮะคุณได้หัวข้อ หนุ่มในฝัน ตาเดน คุณซุยกะแซน ดับเบิลยู นะครับยินดี หนึ่ง เออคุณซุยกะคุณมา น่าเสียดายจังคุณซุยกะไม่รายงานตัวภายในเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตนะครับ ข้ามไปคนถัดไปนะครับเย้ คุณชาโควูปส์ ยินดีด้วยนะครับ ของในวันที่ได้ก็คือ แต่เดน มังเขียวเอ งะ คุณชาโคช็อกไปแล้วตอนนี้ คืออย่างนี้ ไอ้รางวัลข้อเนี้ย คือใจจริงอะนะ ไม่ได้ให้โว้ยไม่ได้ให้มังเขียวกลับบ้าน หมายถึง เราจะวาดคุณเป็นแบบมังเขียว แต่เอาจริงๆอะคือ ช่างแม่งคุณคิดอะไรออกว่าจะทำอะไรกับมังเขียวคุณบอกมาเลยนะฮะ โชคผมหมดของจริงเฮ้ยแปลว่าอะไรคุณได้โชคไปแล้วไง คุณได้ผมเลยนะคุณได้มังเขียวเลยนะ ไม่ดีใจเหรอ เฮ้ย โอ้ คุณวาลุสกี้ ยินดีด้วยครับ หัวข้อที่คุณได้นั่นก็คือ กล้าม <laughs> ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ อุบา อุบา กรามวะ มา พลังโปรตีน อยากได้หัวข้อนี้ <laughs> แหม่ นะฮะ ผมก็อยากให้มาร่วมสนุกกันน่ะเออคุณซุยกาอยู่กับผมอีกอีกสักพัก คุณ First Green Witches ยินดีด้วยครับ ปีเป็นงู เฮ้ย เฮ้ย บาคานะ บาคานะ บาคานะโย คุณซุยกะ ผมว่าวันนี้โชคมันเข้าข้างคุณวะ <laughs> เฮ้ยของจริงอ่ะแบบเฮ้ยพระเจ้าช่วย คนมันจะได้เนาะ ขนาดแบบหลุดไปแล้วก็ยังกลับมาเออคิดดูแล้วกันคุณดวงคนมันจะได้ยินดีด้วยค่ะ กี่กลาง <laughs> ผมจะเริ่มแล้วนะ หัวข้อ realistic อย่างนั้นเหรอ ฉันทำอะไรลงไป <laughs> หามันเจอได้ใน เป็นน่าจะเป็นสัตว์ตระกูลแบบ เหมือนอารมณ์เหมือน เหมือนพวกจระเข้หรือพวกแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรเงี้ยเนาะมันจะน่ากลัวนะแต่ตอนนี้ในความคิดเรามันเป็นประมาณนี้ไงก็คือแบบ มังกรแบบเบลเดอร์เกย์ เบลเดอร์เกย์เหรอ มันก็จะเป็นแค่คนมีหัวมังกรนะสิแต่ซึ่งมันก็ realistic นะก็คือแบบ หัวสามเหลี่ยม แล้วก็แบบ เป็นอย่างเงี้ย เออ ก็คือเราแบบตีความจากความ realistic อะมังกรถ้ามันเป็นสัตว์อะนะ realistically แล้วมันก็น่าจะเป็นแบบ คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสัตว์ถ้ามันพัฒนาเป็นคนแล้วมันจะเป็นยังไงแต่คิดว่า เป็นมังกรอะ มันก็น่าสนุกดี เราก็จะมีแบบพวกกิกกี้ก็น่าจะตัวนี้ นั่นแหละประมาณนี้ จริงๆมันมีอีกอะ แล้วก็ ดูดูแล้วน้องน่าจะขนเยอะเพราะฉะนั้น ใส่ขนเข้าไป อ๋อ <laughs> ผมขอโทษ <laughs> ก็ว่ามองไม่เห็นคืออะไรอ๋อเราเราวาดแล้วมันมี text อยู่เดี๋ยวผมย่อให้นะแป๊บคือ เราจะมีปีกโบนนะคือน้องเป็นมังกรแบบยุโรปแหละหกขาปะ แล้วเราก็ ให้ปีกมันเป็นอย่างนี้ปีกย่อยๆย่อน้อง เป็นมืออุ้งอุ้งจิ๋วน่ารักกุ้งกิ้ง จริงๆอ่ะเราตั้งใจให้เห็นหางเพราะฉะนั้นหางมันต้องออกมาอีก ฮูร่านี่เชฟน้องก็ต้องแบบสวยๆหน่อยเออ นี่โอเคมา โอ้ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าเอออันนี้ก็ห้าเว้ย โอเค ถ้า shape นี้ก็พอได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าแบบ ลืมไปว่า คือแต่น้องไม่ได้เดินบนดินไง ประเด็นน้องเป็นแค่แบบเอา สองนิ้ว โอเค สามนิ้วเหรอ ก็ได้แหละ ก็คือมี มีนิ้วนี้ แล้วก็นิ้วนี้ เออ วันนี้แหละ เป็นสัตว์ที่ยังไม่วิวัฒนาการเนี่ยล่ะ น้องก็จะพุงห้อยหน่อย ห้อยตรงเตง ห้อยตรงเตง ตรุส แล้วตรงนี้น้องไม่มีขน แต่จริงๆถ้าเป็นสัตว์จริงๆตรงนี้ ถ้าน้องมีเป็นสัตว์มีขนใช่ไหม ตรงนี้ก็ควรจะมีขนลามขึ้นมาตรงนี้ หรือนี่เป็นนก ไม่นี่เป็นค้างคาว น้องมีขนน่ะ ขนไม่มีบนนก เอ้ยไม่มีเออ ขนไม่มีบนนก มันต้องเป็นขนนก เป็น feathers not a fur you know so ถ้างั้นเราก็ต้องทำตรงนี้ ถ้าอย่างนี้ต้องพับมาอยู่ตรงนี้ ตึ๊ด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 เลยนะ <laughs> อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ อยากจะโชว์เรื่องของ skill การไอ้นี่ไปก่อนว่าเราเออ ตอนเนี้ยน้อง realistic แล้ว ส่วนเรื่องสีเนี่ยมันเป็น รายละเอียดที่ถ้าจะใส่อะนะ แบบอย่างเร็วอะก็จะใส่ประมาณแบบ ประมาณนี้ โอ้เนี่ยมันต้องมานั่งเก็บอีกเยอะไง ซึ่ง คนอื่นเขารออยู่ จุบจุบ ประมาณนี้ เหลืองแล้วก็ มี คน ให้มาดู นั่งวาดรูปเป็นเพื่อนอะไรเงี้ย เผื่อแบบ อยากหา คนปรึกษา เอ้ย ทำยังไงดี มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออ มันจะยังไงดีนะ ก็ คุยกันได้ ตอนนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ สมาธิอยู่ที่งาน <laughs> หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆ คาริต้าผมวาดแล้วมาสวย เพราะว่าเป็นว่าผมใช้ไม่เป็นยังไงทำคลิปสอนใช้ได้ไหมครับ เออ ถ้าสนใจก็ ก็ ก็สอนได้นะ คือผม ก็ใช้โปรแกรมนี้มา ก็แค่ประมาณ สองสาม ปีอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่ก็คิดว่าพอสอนได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีเวลาถ้าแบบมีคนสนใจกันเยอะผมก็จะทำคลิปสอนนะ ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำ ไม่ได้มีกำหนดตายตัวคิดว่าสีไหนสวยกว่ากัน สีแดงหรือสีขาวที่ใต้ปีก มันถึงจะดูสง่าหรือว่าเราควรจะเป็นสีเข้มวะ เพื่อแบบให้มันเหมือนแบบ เนี่ยอยู่ใต้ใต้ปีก ก็ไม่ค่อยสวยเนาะ สีขาวว่าสวยกว่า แถมมันมีข้อดีบางอย่างที่พวก Photoshop หรือ Clip Studio ไม่ค่อยมีอ่ะซึ่งผมรู้สึกว่าใช้ใช้มากีตาร์แบบ อ่ะข้อดีอย่างแรกคือฟรีข้อดีที่สองคือมันเป็น Open Source ใช่ไหมมันสามารถแบบมีอัปเดตอะไรที่มันไม่ปิดกั้นเราอ่ะมันไม่ต้องแบบเอ้ยอัปเดตหน้ากูใช้เวอร์ชันเดิมไม่ได้หน้าอะไรเงี้ยมันต้องจ่ายตังค์มาใดๆก็ตามก็ขึ้นอยู่กับคนนะฮะขึ้นอยู่ความถนัดก็ไม่มีสิ่งใดผิดถูก มีแต่ชอบใช้ถนัดและมันผลิตงานให้เราได้ซึ่งอันนั้นนะคือสำคัญที่สุดนะฮะ ไม่ว่าโปรแกรมจะดีแค่ไหนต่อให้เราแบบโอ้โปรแกรมนี้เขาใช้กันนี่ดีมากแต่เราสุดท้ายเราไม่ใช้ถ้ามันทำงานมันก็ไม่ทำหน้าที่ของมัน สุดท้ายเราก็ต้องทำให้มันเกิดนะฮะไม่ว่าเราจะใช้โปรแกรมอะไรก็ตามอย่าไปยึดติดกับมัน ทุกอย่างเป็นไปได้โอ้เขียนผิดเลย เรียบร้อยจ้า เย้คุณเทลันด้าครับ คุณมาแอปพูผมหน่อย เพราะฉะนั้นน้องก็ต้อง ก็คือเท่าที่ผมจินตนาการออกนะก็คือน้องจะเป็นแบบ ตัวนุ่มด้วยเออตัวนุ่มเป็น mermaid มาขอเพิ่มไซส์ให้น้องหน่อยหนึ่ง คือนุ่มเนี่ยในความเข้าใจผมนะก็คือน้องก็ต้องแบบมีมีมีเนื้อมีเนื้อมีหนังนิดนึงให้แบบดู น่ากอด หน้าหน้าเข้าไปแบบ สุกใสน้องไม่มีเข็มขัด น้องต้องเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม more more โทษโทษโทษ เน้นตรงนี้เกินไปหน่อยอ่าเราทำแบบนี้ดีกว่าเพื่อเก็บเชฟน้องไว้ แวบ แวบไม่ใช่ แวบ ก็เดี๋ยวผมมา simplify มาแล้วกันนะผมไม่เอาทุกรายละเอียดมาใช้หรอก เพิ่งสังเกตว่าไม่มีทิปมี เอ่อ พูดตามตรงนะผมทำไม่เป็น <laughs> ผมผมยังไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะผมมันเหมือนมันเหมือนว่ามันต้องถึงหลักสับกี่คนกี่คนก่อนป่ะผมไม่แน่ใจแล้วมันถึงจะเปิดได้อ๋อใช่ใช่ใช่ผมว่าจะเอา คิว อาร์ code นั่นแหละมาแปะ <laughs> แต่ผมผมหาไม่เจอเดี๋ยวผม <laughs> ผมคงต้องทำไว้ใน stream แล้วแหละ โอ้ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับผมนะฮะ ถือว่าค่ากาแฟ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ผมต้องการมากเลยฮะ ค่ากาแฟเนี่ย กินดุมากฮะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นวันละแก้ว ช่วงนี้ก็ลดลดฮะ พอดีค่าใช้จ่าย ยายาโอเค โอเค เดี๋ยวผมมาหาจังหวะดูก่อน โอ้ ชอบวาดใหญ่อีกแหละ ใหญ่หนึ่ง แล้วก็เห็นน้องใช้เป็นแบบริมฝีปากสีดำด้วย ก็ จะช่วยเสริมความฟู ความ fierce ให้น้องได้ ถ้าไม่ติดอะไรตรงนี้ก็สามารถไล่ลายลงมาได้เลย ตรงนี้ก็จะมีระบายนิดนึง ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่า สยายแล้วมันสวยไงล่ะ มันอาจจะเป็นแบบครีบที่กำลังว่ายน้ำอยู่ก็ได้ เราไม่ค่อยได้วาดปลาบ่อยเท่าไหร่ <laughs> เลยไม่ค่อยได้ศึกษาอนาโตมี เอ้ย ไม่วาดปลาบ่อยได้ไงเรา อีพี่หลามกูไง อาจง สวัสดีจ้า <laughs> โอ้ยสายแท็ก ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากถามผมตอนนี้ก็ถามได้นะฮะ ง่วงๆแล้วอาจจะตอบได้ไม่เต็มที่แต่ก็จะพยายามนะฮะ <laughs> น้องเป็นเสือที่อยู่ในน้ำเหรอ ก็เปียกหมดสิ น้องนุ่มนะคะ แต่น้องต่อยนะ <laughs> น้องต่อยหนักนะคะ ดูสิ ดูกำลังก่อน ดูวงแขนนั่นสิ บับ หลับอะบอกเลย นี่ ใหญ่ไป ประมาณนี้ เย้ คติคือเหลือดีกว่าขาด เออ ถูกไหม เราทำอะไรเราต้องทำเกินใช่ไหม <laughs> ทำพอดีมันก็ได้นะ แบบว่าถ้าเรารู้ไงว่าเราจะเอาแค่ไหน จะได้ไม่เหนื่อย แต่ถ้ามัน เป็นเรื่องพวกนี้ก็ ก็นั่นแหละ เอาใหญ่ไว้ก่อน เนาะ ใหญ่ไว้ดีกว่า โอเค เราจะมาดูกันซิว่าตอนปิดภาพ layer ล่างนี้มันจะเป็นอย่างไร มาดูกัน อ่ะสามอ่ะสองอ่ะหนึ่งอ่ะปู แสดง งั้นเดี๋ยวผมจะดูอีกรอบๆแป๊บหนึ่งนะ แล้วผมคิดว่าผมน่าจะต้องเตรียมตัวจบไลฟ์แหละ เพราะว่าเกิน limit ผมละ <laughs> limit ที่ผมตั้งให้ตัวเองไว้นั้น ก็คือวันละสามชั่วโมง เพราะว่า ไม่งั้นร่างกายผมจะไม่ไหว <coughs> กินน้ำแป๊บ อันนี้ผม คุณไอริช อันนี้ผมจะเรียกว่า ขั้นตอนที่ผมแบบเก็บรายละเอียดเก็บเส้นแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะลงสีให้นะแบบแบบแบบที่อาจจะไม่ได้ละเอียดมากคล้ายๆกับของคุณเทนดาร่า เทนรันด้าเออ เทนดาร่าเฉยเหมือนเทนเดอร์ลอย เอ้ยแล้วมันเนื้อสเต็กเอ้ย ไปเรื่อยกินน้ำแบบ